หลังจากอยู่ทำธุระที่กรุงเทพ สี่ห้า วันตั้งแต่วันมาถึงวันนี้เราจะกลับอุดรกันแล้วจ้าเรามารอขึ้นเครื่องกันที่สนามบินดอนเมืองพอดีตรงใกล้ๆที่เรามารอขึ้นเครื่องเขามีร้านนวดพอดีเราก็เลยขอแวะสักหน่อยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเมืองไทยนี่มีทุกอย่างอำนวยความสะดวกจริงๆนะคะทุกคนจากดอนเมืองขึ้นเครื่องมาบ้านเราก็หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีค่ะมาถึงบ้านก็ห้าโมงเย็นกว่าๆหน่อยตะวันใกล้จะตกดินพอดีคราวที่แล้วหวานมาบ้านก็ตอนเดือนมีนาค่ะเมื่อแปดเดือนที่แล้วก็มากันทั้งครอบครัวเลยทั้งลูกๆทั้งสามีแล้วก็เพื่อนติดตามมาเที่ยวด้วยคราวนี้ตั้งใจมาธุระส่วนตัวก็เลยมาคนเดียวค่ะคราวนี้ในรอบสิบปีที่มีโอกาสได้มาคนเดียวจะตะเวนทำบุญอันไหนที่เราไม่ได้ทำเพราะบางทีเรามากับครอบครัวบางอย่างมันก็ไม่สะดวกค่ะเดี๋ยวให้หวานแข็งแรงกว่านี้แล้วก็หายเหนื่อยจะพาทุกคนไปตะเวนทำบุญตามวัดต่างๆกันค่ะที่อุดรเรามีวัดดังๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอำเภอหนองบัวซอวัดหลวงพ่อเจริญทุกคนก็คงจะเคยได้ยินค่ะบรรดาคนดังจะเคยมาฝังตะกรุดที่นี่แล้วก็เป็นที่เลื่องลือของสาวอุดรค่ะถ้าใครอยากได้ผัวฝรั่งให้มาฝังตะกรุดที่วัดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะทุกคนเรามาถึงก็มีแม่กับพี่สาวมารอรับค่ะพอเอากระเป๋าขึ้นรถเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปแวะตลาดกันวันนี้เราจะไม่ทำกับข้าวกันนะคะเราจะแวะตลาดซื้อของสำเร็จไปกินกันเพราะเรามาถึงก็จะหกโมงเย็นแล้วค่ะตลาดมันก็เริ่มจะวายแล้ว เดินตลาดนี่เป็นอะไรที่หวานชอบที่สุดในอันดับหนึ่งเลยค่ะเดี๋ยววันหน้าประมาณสี่ห้าโมงเย็นเราค่อยมาเดินใหม่ของขายมันถึงจะเยอะกว่านี้พอเลือกซื้อกับข้าวได้ครบแล้วเราก็จะเข้าบ้านกันค่ะจากตลาดไปบ้านก็จะประมาณสิบกิโลเมตรค่ะหรือว่าขับรถประมาณสิบห้านาทีก็ถึงแล้วค่ะแต่เสียดายที่สองข้างทางมันมืดแล้วหวานก็เลยไม่ได้ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้หวานจะถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่าหน้าบ้านเป็นทุ่งนาสีทองเลยค่ะคุณตาจะเกี่ยวข้าวแล้วแต่ยังไม่เกี่ยวรอให้หวานมาถ่ายวิดีโอค่ะพอดีว่าช่วงนี้แถวบ้านเขาก็จะมีงานกฐินกันแทบทุกวัดเลยค่ะจริงๆแล้วพรุ่งนี้หวานตั้งใจว่าจะพาบรรดาแม่บ้านไปซื้อของมาทำปอเปี๊ยะเวียดนามแล้วก็จะไปทอดทำโรงทานที่วัดกันค่ะถ้าตัวเองร่างกายไหวนะแต่ถ้าไม่ไหวก็คงต้องบริจาคเป็นปัจจัยแทนเห็นตลาดแล้วเป็นไงมั่งคะทุกคนหวานว่าบ้านเรานี่แหละอุดมสมบูรณ์ที่สุดคนจนก็อยู่ได้คนรวยก็อยู่ได้ถ้ารู้จักใช้จ่ายตามกำลังที่ตัวเองมีทุกคนว่าไหมคะหวานยังอยู่อุดรอีกสิบกว่าวันค่ะทุกคนตั้งใจจะพาทุกคนไปเดินตลาดซื้อของมาทำกับข้าวบ้านๆกันแล้วก็ไปวัดไปไหว้พระทำบุญสะสมบุญเยอะๆเพราะว่าอยู่ที่ฝรั่งเศสเราไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำบุญค่ะนอกจากจะฝากเงินมาทำบุญที่เมืองไทยกลับมาถึงบ้านเราก็ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะอาหารมื้อนี้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดเลยตั้งแต่หวานมาถึงเมืองไทยแล้วก็กินบ้านๆกันนี่แหละค่ะ พ่อกับแม่หวานเขาหย่ากันได้ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะแต่เขาก็อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะอยู่ที่นี่เขาก็จะมีบ้านใครบ้านมันแล้วก็ตอนกลางวันกับตอนเย็นเขาก็จะกินข้าวด้วยกันพอกินเสร็จก็จะหนีไปบ้านใครบ้านมันค่ะคุณตาเขาไม่รู้ว่าหวานมาคนเดียวนึกว่าหวานมากับน้องจูเลอร์กับน้องตะวันก็ก็ถามหาอ้าวเทวดาน้อยสองตัวไปไหนผิดหวังเลยไม่รู้ว่าเด็กๆไม่ได้มาก็เลยได้แค่ต่อสายโทรศัพท์ให้คุณตากับคุณยายเห็นเด็กๆทางวิดีโอคอลเองค่ะสองคนตายายก็เลยดูบรรยากาศเงียบเหงาหน่อยไม่มีเด็กๆมาเจี๊ยวจ้าวเหมือนทุกครั้งกินข้าวเสร็จแล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนบ้านใครบ้านมันค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ